อยู่ที่นั่นหรือเปล่าขอรับ ได้ยินเสียงข้าพเจ้าหรือไม่ สิ่งที่แหวกความเงียบสงัดของอรุณรุ่งในวัดป่ามิใช่เสียงเคาะไม้ที่กังวานหรือเสียงระฆังใหญ่อันทรงพลัง แต่เป็นเสียงของเด็กน้อย ที่แม้จะแหลมเล็กและอ่อนใสราวมะม่วงดิบ แต่ก็ชัดเจนพอที่จะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งหุบเขา หลวงพี่ชัยที่กำลังกวาดลานวัดหลังทำวัดเช้าเสร็จ หยุดชะงักและหันมองไปรอบตัว ในลานวัดที่ปกคลุมด้วยสายหมอกหนา นอกจากตัวท่านแล้วก็ไม่เห็นแม้ แต่สิ่งมีชีวิตใด ๆ ท่านคิดว่าคงหูแว่วไปเอง และทำท่าจะกวาดพื้นต่อ แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังแหววอากาศขึ้นมาอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม เห็นข้าพเจ้าใช่ไหม ขอรับข้าพเจ้าอยู่นี่ พระพุทธเจ้าค่ะ ดวงตาของหลวงพี่ชัยเบิกกว้างราวกับตากระต่าย เสียงนั้นดังมาจากบนฟ้า ด้วยใจที่กังขา ท่านค่อยๆเงยหน้าขึ้น และในวินาทีนั้นเอง ไม้กวาดในมือก็ร่วงหล่นลงสู่พื้น บนสันกระเบื้องหลังคาที่สูงที่สุดของพระอุโบสถอันใหญ่โตตระหง่าน มีร่างเล็กจิ๋วราวนิ้วโป้งนั่งอยู่อย่างน่าหวาดเสียว นั่นคือแนวอนันต์